สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ มาแกะกล่องหน้าไม้นะครับที่ได้ร่วมงานกับร้านธนากรฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็ส่งมาถึงแล้วนะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูว่าข้างในจะ เป็น หน้าไม้รุ่นไหนนะ นี่ครับผมมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น งานที่ออกแบบมาเพื่อ Red Dot โดยเฉพาะนะครับ สวยงามนะครับ ดูขาจับรอกนะครับนี่เขาจะทำฝังกับรางมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวรางนะครับจะฝัง จะเป็น รางอะคริลิกนะครับนี่ขึ้น ขึ้นรูปอะคริลิกมาแบบนี้นะครับ จะเป็นรางอุโมงค์นะครับ วันนี้จะเป็น สองระบบนะครับจะมี ตัว safe ตรงนี้นะครับกล่องไกลนะครับแล้วก็จะมี safe ข้างด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น งานที่ผมสั่งมาใหม่นะครับเอามารีวิวนะ เดี๋ยวเรา มาประกอบกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ได้ในเซตนะครับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับคือจะได้เป็นตัวนี้ครับจะเป็นลูกดอกนะครับ มาสี่ดอกนะครับมีกระบอกเก็บสายนะครับหนึ่งอันนะครับนะมาพร้อมสาย พี อี เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นปีกนะครับอลูมิเนียมนะครับแบบหนาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะแถมเป็นตัว ลูก roller เปลือยมาให้นะครับตัวนี้แกนแปดมิลนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่กินยางด้วยนะครับ มาพร้อม Red Dot เลยนะครับนะชุดนี้นะครับ แถม Red Dot ไปให้เลยแล้วก็จะมี ยางให้หนึ่งคู่นะครับตัวนี้นะครับยางดำนะครับ ดูสภาพปืนนะครับ นะ สวยนะครับเป็นล็อกสองระบบนะครับนี่ มีราง จับ dot มาให้เลยนะครับฝังกับรางเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ออกแบบมาสำหรับงาน Red Dot โดยเฉพาะนะครับนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถทัก inbox ได้เลยนะครับ เป็นรางอุโมงค์นะครับ รางอุโมงค์แต่ว่าเป็นอะคริลิกนะครับตัวนี้ครับ เป็นงานอะคริลิกครับ สุดยอดครับผมสวยมากๆเลยนะครับตัวจริงสวยมากครับผม นะโอเคฝากไว้ด้วยครับสำหรับงาน สำหรับสาย Red Dot นะครับขอบคุณครับ